มีเลือดออกเลยครับ
ไม่เป็นอะไรหรอก ฉันก็แค่ทดสอบอะไรนิดหน่อยแค่นั้นเอง
งั้นให้ผมห้ามเลือดให้นะครับ
ก็มีแต่เธอแหละนะกริดที่ห่วงใยฉันจริง
ห่วงยิ่งกว่าชีวิตผมอีกครับ
ๆ ขอบใจเธอมากนะกริดเธอเป็นทุกอย่างของฉันจริง ๆ
ดู Monomax ในราคาศูนย์บาท ลูกค้า AIS ก็ดอกจัน 678 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกรอรับรหัสผ่านเข้าชมทาง SMS